โรงเรียนไทรแก้ววิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่ในตำบลกันตั๋วระมวล อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ มีพื้นที่ทั้งหมด 44 ไร่ 1 งาน 41 ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 293 คน ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนไทรแก้ววิทยามีคณะผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาดังต่อไปนี้ นายประจักษ์เงางาม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายวินิตพงษ์ชอุ่มดี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 ท่าน โรงเรียนไทรแก้ววิทยาได้พัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนน่าอยู่ สุขาน่าใช้ ประจำปี 2568 ด้านความปลอดภัย โดยดำเนินการใน 5 ด้านดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนไทรแก้ววิทยาได้ดำเนินการตามนโยบายการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยออกประกาศโรงเรียนไทรแก้ววิทยา เรื่องนโยบายและมาตรการการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางในการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการรักษาความปลอดภัย และจัดทำแผนปฏิบัติการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา พร้อมทั้งมีการกำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานด้านความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง โดยรายงานผลและข้อเสนอแนะในการประชุมประจำเดือนของโรงเรียนเป็นประจำ ด้านที่ 2 ด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา ให้เอื้อต่อการเรียนรู้และความปลอดภัย โดยมีแนวปฏิบัติสำคัญดังนี้ 1. แบ่งพื้นที่รับผิดชอบให้นักเรียนร่วมกันทำความสะอาดในช่วงเช้าก่อนเข้าแถว เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาด ทั้งนี้มีครูเวรประจำวันและครูประจำชั้นร่วมดูแลอย่างใกล้ชิด 2. จัดตั้งจุดเช็คอินและจุดผ่อนคลายสำหรับครูและนักเรียนเพื่อใช้ในกิจกรรมการเรียนและการพักผ่อน ในบรรยากาศที่ผ่อนคลายและส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ 3. มีการติดตั้งป้ายจุดรวมพล เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน และให้สามารถรวมตัวได้อย่างเป็นระเบียบเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน 4. ติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงจำนวน 7 จุด รอบบริเวณโรงเรียน เพื่อรองรับกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ และสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็ว 5. อาคารทุกหลังมีความมั่นคง แข็งแรง ได้รับการตรวจสอบและบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 ด้านการส่งเสริมความปลอดภัย โรงเรียนไทรแก้ววิทยาให้ความสำคัญกับการส่งเสริมความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ได้ดำเนินกิจกรรมและมาตรการต่างๆ ดังนี้ 1. จัดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจวัยรุ่น ไม่หมกมุ่นกับยาเสพติด โดยมีการอบรม 3 หัวข้อได้แก่ โทษของสารเสพติด โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรปราสาท โรคติดต่อและการป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อมก่อนวัยอันควร โดยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกันตั๋วระมวล การปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการดับเพลิง โดยเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลกันตั๋วระมวล 2. โรงเรียนได้บูรณาการความรู้ด้านความปลอดภัย เข้าไปในกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะในชั่วโมงโฮมรูม เพื่อเสริมสร้างทักษะการเผชิญเหตุฉุกเฉิน เช่น แผ่นดินไหวและภัยพิบัติต่างๆ ให้แก่นักเรียนในทุกห้องเรียน 3. ส่งเสริมบทบาทของนักเรียนในการเป็นผู้นำด้านความปลอดภัย โดยส่งตัวแทนจากสภานักเรียนเข้าร่วมการอบรมเสริมสร้างจิตสำนึกการใช้รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัย จัดกิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด และเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เพื่อปลูกฝังพฤติกรรมเชิงบวก และเสริมสร้างความตระหนักรู้ในกลุ่มเยาวชน 4. โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากเทศบาลตำบลกันตั๋วระมวล ในการจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจร เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และสร้างความปลอดภัยในการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนทุกคน ด้านที่ 4 ด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและการเฝ้าระวังภัย โรงเรียนไทรแก้ววิทยา ให้ความสำคัญกับการดูแลและเฝ้าระวังความปลอดภัยของนักเรียน ทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ และพฤติกรรม ดำเนินงานภายใต้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม โดยใช้แนวทาง SKW Care ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสถานศึกษาสีขาว มีการดำเนินงานตามขั้นตอนอย่างครบถ้วน 5 ขั้นตอนได้แก่ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรอง ส่งเสริมและพัฒนา แก้ไขปัญหา และส่งต่อนักเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ครอบคลุมครบ 100% ในทุกปีการศึกษา เพื่อสร้างความเข้าใจในบริบทชีวิตของนักเรียน และร่วมแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิด ในด้านการเฝ้าระวังเหตุการณ์ไม่ปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินการติดตั้งกล้องวงจรปิดจำนวน 16 ตัว รอบบริเวณโรงเรียน เพื่อใช้ในการเฝ้าระวังและตรวจสอบเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งจัดทำแผนเผชิญเหตุสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน และมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ เพื่อให้ครู นักเรียน และบุคลากร สามารถปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมเมื่อเกิดเหตุการณ์จริง รวมทั้งบุคลากรได้รับการอบรมด้านความปลอดภัยในหัวข้อต่างๆ เช่น ความปลอดภัยในการใช้รถโดยสารสาธารณะ ในการจัดกิจกรรมทัศนศึกษา ความปลอดภัยทางถนน การใช้ระบบสุขภาพจิตในโรงเรียนวิถีใหม่ ด้านที่ 5 ด้านผลลัพธ์และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โรงเรียนได้รับความร่วมมืออย่างดีจากหน่วยงานภายนอก ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกันตั๋วระมวล สถานีตำรวจภูธรปราสาท เทศบาลตำบลกันตั๋วระมวล โดยหน่วยงานเหล่านี้ช่วยสนับสนุนกิจกรรมอบรม การเฝ้าระวัง และการดูแลนักเรียนทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และพฤติกรรม ข้อมูลการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียน มีรถรับส่งบริการนักเรียนจำนวน 3 คัน โดยมีนักเรียนใช้บริการทั้งสิ้น 52 คน นอกจากนี้มีนักเรียนจำนวน 62 คน เดินทางมาโรงเรียนด้วยรถจักรยานยนต์ส่วนตัว ส่วนที่เหลือเดินทางด้วยวิธีอื่น ๆ เช่น เดินเท้า หรือได้รับการรับส่งจากผู้ปกครอง ผลลัพธ์ด้านการดำเนินงาน โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนสหวิทยาเขต 7 เข้าร่วมการแข่งขันระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และได้รับโล่รางวัลระดับทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก โรงเรียนไทรแก้ววิทยา ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยพัฒนางานในทุกด้าน ด้วยความร่วมมือจากครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภายนอก ส่งผลให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดผลเป็นรูปธรรม โรงเรียนจะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาและยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัย ความสุข และส่งเสริมการเรียนรู้ที่ยั่งยืนของนักเรียนทุกคน